ลมดีจังเลย ทีเนี้ยแดดมันก็เริ่มร้อนนะคะ อ่ะ กับรีบอร์นเนี่ยต้องวิ่งเหยาะๆ <coughs> โอ้รีบอร์นฟ้าสวยมาก โอ้ยฟ้าเป็นสีฟ้าเลย สวยมาก ฟ้าสวยมาก รีบอร์นดูฟ้าสวยมาก โอ้ สวยจริงๆ ฟ้าสวยจริงๆ ไป ยุ่งกับน้องนะ เดินคนละทางนะ เดินทางนี้ มา เดินทางนี้ เออ เออ อ้อมมา อ้อมมาลูก เดินคนละทาง เดินคนละทาง ไม่ยุ่ง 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 ดีมาก ฟ้าสวยมาก ฟ้าสวยมาก <laughs> รีบอลไม่เห็นนะ ไม่ อ้าว อ้าว ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ เห็นแล้วเหรอ เห็นแล้วเหรอ เห็นเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมแล้วเหรอ เบาๆดิ โอ้ ตามไม่ทันเลย ตกท่อไม่รู้นะ โอ้ฟ้าสวยมากครับ มาดูฟ้ากัน มาดูฟ้ากัน สีธรรมชาติ เหนื่อย แม่เหนื่อย มาดูฟ้ากัน มาดูฟ้าดูน้ำ ดูน้ำดิ ดูน้ำดิ เต็มยัง น้ำเต็มคลองยัง ว้าว น้ำเต็มคลองหรือยัง น้ำเต็มคลองหรือยัง โอ้ยรีบอนน่ะรอแม่ด้วยสิ เบาๆดิ โอ้ ลาก ลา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  ลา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  ไป ไป ตรงนี้ค่อยร่มหน่อย ค่อยร่มหน่อยร่มและเย็น ลมแรงมากดูลม ให้ดูลม ลมแรงมาก ดูลม ลมแรง โอ้ เข้าบ้านได้ยังคะเข้าบ้านค่ะเข้าบ้านค่ะ เข้าบ้านค่ะ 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 เข้าบ้านค่ะโอ้โหเดินเดิน ชิดขวาเลยบ้านอยู่ซ้ายชิดขวาเลย ลมแรงมากฟ้าสวยมาก โอ้ย รอด้วยเด็ พาแม่เดินดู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  อู้ อู้หลบเร็วหลบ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  <laughs> หลบใครหลบใครใครหลบใครเร็วหลบหลบ
ใครหลบใครก็ไม่รู้
เออ
ต่างคนต่างหลบนะ
ไปเซเว่นมาเหรอ
ค่ะป้าไปซื้อไข่ให้แม่มา
ใกล้สบายเลยนะ
ค่ะ
<laughs>
ตามกลิ่นหนูได้
อยู่ใกล้ อยู่หน้าละบ้านเลย ไปกลับบ้านกันกลับบ้านกันเร็วแดดร้อนแล้ว กลับบ้านกัน <laughs> ไปเข้าบ้านเร็วเร็วรีบอลเข้าบ้านเร็วไป เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านได้แล้ว เร็วเข้าบ้าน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 เร็ว เร็วเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านไป เข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนเข้าบ้าน เข้าบ้านไปเร็ว เข้าบ้านกัน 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 ฟ้าสวยมาก เข้าบ้านได้แล้วไปแล้วเร็วเข้าบ้านกันไป ไปเร็วเข้าบ้านกันมา มาเข้าบ้านเข้าบ้าน เร็วเข้าบ้านกันเข้าบ้านทำไมอ่ะไม่อยากเข้าเหรอ เข้าบ้าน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 มันสายแล้วลูกมันร้อน แดดเปรี้ยงเลยเนี่ย แดดเปรี้ยงเลย โน่นมีคิวรอถัดไป มีคนรอถัดคิวถัดไป มีคนรอคิวถัดไป